พี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยมื้อนี้มาเกียมหนองสิเอาผ้ามาปูมื้อนี้แม่ใจปั๊มเอาเงินให้ไปซื้อผ้ายางดีใจยังไงผู้ผัวก็ดีดีใจอย่างแต่เพิ่นบ่ให้ซื้อสุดท้ายเพิ่นก็ให้ซื้อเนาะเพราะว่าถ้าน้ำฝนฝนบ่มาจักเทื่อก็เลยอดใจบ่ได้ก็เลยซื้อผ้ายางมาปูต้องได้เกียมพื้นที่ให้พื้นมันเพียงเพื่อจะบ่ให้มีเศษไม้เศษหญ้าหรือว่าขี้หินอีสังต่างๆเพื่อบ่ให้ผ้ายางขาดต้องปรับพื้นเพียงๆเนาะขุดลงบ่ให้มีหางไม้เนาะผ้ายางก็อ่าก่อหนึ่งประมาณสามสิบปลายเมตร <coughs> และความกว้างประมาณสามเมตรครึ่งเนาะก็พอดีปรับพื้นที่ละเอียดแต่มื้อนี้ขั้นตอนให้เบิ่งปรับพื้นที่และหลังจากมื้ออื่นหลังจากอันน่ะปรับแล้วสิได้มาปูและสิให้พี่น้องเบิ่งอีกบัดนึงเนาะผ่านไปที่ว่ากาเกียมน้องแล้วเนาะได้เอาผ้ายางมาลงแล้วพี่น้องเอาผ้ายางมาปูเป็นที่เรียบร้อยเนาะแต่ว่าบ่ทันได้คักปานใดเนาะเพราะว่าขุดหนองเลิกโพดธรรมดาผ้ามันกว้างมีแต่เมตรสามเมตรหกเนาะ สามจุดหก สามเมตรหกกว้างหนองกว้างเพิ่นเกือบอันน่ะประมาณสองเมตรแต่ว่าลึกเมตรกว่าก็เลยผ้ายางบ่ถึงฝั่งคันซั้นถ้าผู้ใดขุดหนองอยากใส่ผ้ายางรุ่นนี้เนาะใส่นี่ผ้ายางรุ่นนี้ยาวอยู่สามสิบหกเมตรเนาะกว้าง สามจุดหก ยาวสามสิบหกเมตรเนาะพอดีหนองนี่ประมาณยี่สิบกว่าเมตรปล่อยน้ำลงไปเรียบร้อยพี่น้องคันซั้นต้องแนะนำให้ขุดหนองหนองบ่ลึกเนาะกว้างสองเมตรก็ได้แต่ว่าบ่ให้ลึกประมาณลึกเมตรหนึ่งหรือบวงบวงลูกจกหนึ่งคันดีแท้ก็ประมาณนั่นน่ะ <coughs> ความกว้างประมาณเมตรครึ่งลึกเมตรหนึ่งเนาะผ้ายางเราจะได้ปูฮอดตะฝั่งฮอดฝั่งสระฝั่งหนองมันจะคักเอาดินถมเอาบ่ต้องเอาไม้ตอกคือของข้อยนี่เอาไม้ตอกล็อกเอาแต่ว่าคันมันแป้งบ่ละเอียดก็มันสิขาดเนาะพี่น้องเห็นบ่ปล่อยน้ำลงไปเอาปูนขาวโรยเรียบร้อยเนาะฆ่าเชื้อก่อนเพราะผ้ายางมันจะมีเชื้อเคมีเนาะเพื่อปรับความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำกับผ้ายางก่อนเนาะเราแช่น้ำไว้ก่อนจักอันน่ะหกเจ็ดคืนเนาะแล้วเราจึงดูดออกใส่ปั๊มมาดูดออกแล้วจึงปล่อยน้ำเข้าใหม่จึงปล่อยปลาเนาะจะปล่อยปลานิลปลาปากปลาเข็งเนาะพอได้กินในช่วงโควิดบ่ได้กลับแคมป์เนาะก็สร้างอาหารสร้างแหล่งอาหารให้กลุ่มอยู่กลุ่มกินเนาะเขาเอิ้นว่าพึ่งตนเองเนาะกลุ่มตนเองบ่อยากไปเลาะหลายบ่อยากไปออกตลาดหลายเนาะ เพราะออกตลาดหลายเสี่ยงกับพยาธิโควิด มันอันตรายหลายเนาะ ก็เลยหาวิธีสร้างอาหารไว้กิน เพราะว่าถ้าน้ำฝนมาก็บ่มาจักเทื่อเลยตัดสินใจไปซื้อผ้ายางเนาะ เมียใจป้ำเมียว่าเอ้าซื้อผ้ายางมาเลยเฮ้ย ผ้ายางมาลองปูลองเบิ่ง เพิ่นก็อยากเห็นคือกันเนาะเห็นบ่ปูแต่เช้าๆลุกแต่หกโมงหาก็แล้วเนาะจักหน่อยก็สิไปก่อเรือนอีกแดดขึ้นอีกแล้วสิก่อได้จักเหรียญแหละเห็นบ่บ้านสวนกำลังใกล้สิแล้วเดี๋ยวฮอดขั้นตอนจะได้จะสิไปถ่ายคลิปบ้านสวนให้เบิ่งเนาะหนองปลามีอยู่สามหนองน้อยเนาะเห็นบ่หนองนี้เนาะให้เบิ่งต่อไปอาจวางแผนอาจจะปูคือกันหนองตัวพุ่นหนองน้อยตัวนั้นคักอยู่สิเฮ็ดแปลงใหม่สิเอาตื้นๆให้พะยางถึงปากขอบสระเนาะโอเคเนาะผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเนาะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน <coughs> เป็นกำลังใจให้กันเนาะเพื่อจะได้ทำคลิปสอกคลิปใหม่ๆมาแบ่งมาปันให้พี่ให้น้องหูเนาะค่อยหูแบบหนึ่งหูแบบหนึ่งพี่น้องหูแบบหนึ่งเนาะมาแบ่งปันกันโอเคพอกันคลิปหน้าโอเคบ๊ายบายสบายดีพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งปลาน้อยเนาะลูกปลาที่ว่าเกี่ยมหนองเกี่ยมหนองใส่ผ้ายางไปแล้วเนาะฝนฟ้าฝนบ่ลงมาจักเทื่อก็เลยอดใจบ่ได้เนาะก็พอดีไปซื้อผ้ายางเนาะเมียตัดสินใจไปซื้อผ้ายางเนาะไปซื้อผ้ายางมาปูปูแล้วก็ปล่อยน้ำใส่เนาะปล่อยน้ำใส่โหยปูนขาวปล่อยน้ำใส่อาเสือไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ดูดน้ำทิ้มแล้วก็มาปล่อยน้ำใส่ใหม่ตัวนี้แม่นลูกปลาดุกเนาะเลี้ยงปลาดุกเด้ปลาดุกอยู่ทางเบื้องนอกก็แม่นมีปลานิลกับปลาอ่าปากเนาะเลี้ยงปลาดุกไว้กินช่วงโควิดบ่ได้กลับแคมป์ก็เลยซอกสร้างอาหารไว้เนาะนี่แม่นลูกกบน้อยกบน้อยเอากรงรถมาใส่ให้มันได้ง่อยเนาะเพราะว่าบ่ทันได้อันน่ะเอาลงบ่อที่สองบ่อที่สองจะเฮ็ดจำลองให้มันมีเครื่องบกเครื่องน้ำเนาะจะมีบ่อนพื้นที่มันเล่นแต่ตัวนี้เอามาค้างไว้ก่อนตัวนี้แม่นปลาปากกับปลานิลเนาะแปดร้อยตัวเนาะน้องน้อยๆเลี้ยงหลายเด้แปดร้อยตัวพอได้สร้างไว้กิน มีหอย มีหอยจูบพร้อม หอยจูบหรือหอยขม เอาลงไว้นี่พร้อม ให้มันได้กินเนาะ มีรุ่นใหญ่ก็มี รุ่นใหญ่ที่มันเอาออกจากหนองใหญ่ หนองใหญ่น้ำบกฝนบ่ตกมาจักเทื่อก็เลยเอามาเลี้ยงไว้หนองน้อยเนี่ย ใส่ผ้ายาง ผ้ายางแล้วปล่อยน้ำใส่รับประกันเนาะ แต่ว่าวิธีเฮ็ดหนองแนะนำให้ผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดหนองแบบนี้เนาะ อยากให้อันน่ะเกียมพื้นที่สะอาดเนาะ บ่ให้มีหากไม้ บ่ให้มีขี้หินเนาะ ให้มันเพียงๆดีแท้คันผู้ใดมีเงื่อนไขนี่มีขี้มีทรายเนาะ ขี้ทรายต้องเอาทรายลงมารองพื้น บ่ให้เฮ็ดบ่อลึกเนาะ เพราะว่าผ้ายางนี่ใส่รุ่นนี้บ่กว้างปานใด มีแต่สามเมตรครึ่งเนาะ ยาวนี่สามสิบหกเมตรเนาะ กว้างนี่สามเมตร สามเมตรห้าสิบ สามเมตรหกสิบนี่แหละ ประมาณนี้แหละ ก็เลยมันบ่ได้ปูฮอดแคม แคมสระเนาะ มันลึกโพด คันซั้นต้องเอาหม้องบ่วงหนึ่งของรถจกเนาะ หรือว่าประมาณเมตรหนึ่งพอดี กว้างก็ประมาณส่ำนี้ได้ กว้างก็สอง สองบ่วงรถจก บ่ให้กว้างเกินไป พอให้มันใส่ให้มันปูถือกับใส่ผ้ายางเนาะ มันได้นะเอามาปูกันเทิง พอมันบ่ปูกันเทิงแล้วค่อยได้เอาไม้มาตอกล็อกเอา เฮ็ดให้ผ้ายางมันสิขาดเนาะ เห็นบ่ มีตัวใหญ่นำที่เอาลงบ่อนาหนองใหญ่แล้วก็เลยมันน้ำบกก็เลยเอามาไว้นี่ มีตัวใหญ่ตัวน้อย เจ็ดแปดร้อยตัวเนาะปลา กบ กบร้อยหนึ่งเนาะ เลี้ยงกบน้อยร้อยหนึ่ง เลี้ยงไว้กิน บ่ฮู้ว่ามื้อใดสิได้ลงแคมป์ คันบ่ได้ลงก็ได้เลี้ยงมันอยู่นี่แหละเนาะ ลงกับปลาให้ลูกกับเมียเลี้ยง พอได้ไว้ ไว้กินเนาะ สร้างอาหารไว้กิน นี่เอาก้านพร้าวแห้งที่มันตกลงมาบ่ได้ใช้งานหยังก็มาเฮ็ดมุ้งให้กบกับปลาดุกเนาะ นี่ใส่กระสัง โอ้ เพิ่นอิ่มเลย เพิ่นอิ่มเลยพี่น้อง กินข้าวเดียวอิ่มไว้อีหลีปลาดุกน้อย แล้วก็ได้หม้องหาวัน สี่ห้าวันนี่เลี้ยงไปเนาะ พอได้กิน เลี้ยงไปมันมีสุดนี่ก็ประมาณทิศกว่าเลยเนาะ หรือว่าหม้องสิบวันได้แหละน้ำนี่ยังบ่ทันได้เสียอยู่ ยังโอเคอยู่ ถ้ามันมีกลิ่นเนาะ หรือว่าน้ำเสีย น้ำมีกลิ่นเราก็ปล่อยน้ำลงตื่ม เพื่อบ่ให้มัน เหม็น ย้านปลาตายเนาะ เราก็ปล่อยน้ำลงตื่มเอา ถ้ามันยังใส่บ่ได้เราก็ดูดออก เพราะมีปั๊ม ซื้อปั๊มน้อยมาข้างในพี่น้อง เราก็ปล่อยใส่ต้นไม้เรา เนาะ บ่ได้เสียถิ่มไปทางใด หรือว่าปล่อยไปใส่หนองนั้นก็ได้ เนาะ เรามีสามหนองน้อย อืม ก็พอดีม่วนเนาะ เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ม่วนเนาะ กำลังเลี้ยงไปบ่ทันได้ใหญ่ปานใด ปลาปากเนาะ ปลาปากกับปลานิลตัวน้อยๆ ใส่นำกัน มีตัวใหญ่นำ ตัวใหญ่ส่ำสองนิ้วเลย ใกล้สิได้ปิ้งแล้ว เพราะว่าเพิ่นซื้อ ปลาที่เขาเจ้าขายแคมทาง ปลาปากกับปลานิลมันอยากใส่ใหญ่จักหน่อย ซื้อมาสองถุง ประมาณร้อยตัวแหละ ถุงหนึ่งห้าสิบตัวเพิ่นขาย แต่ว่ามันตายนำแหน่ เพราะเอาลงหนองใหญ่น้ำบก โอเค ถ้าไผมัก เนาะ การเลี้ยงปลาเลี้ยงกบก็ ฝากนะพี่น้อง ฝากผลงาน กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เนาะ หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆที่ข้าพเจ้าได้ อัปโหลดลงเนาะ โอเค ฝากไว้ส่ำนี้คลิปเลี้ยงปลาเนาะ เจอกันคลิปหน้า โอเค บ๊ายบาย